ทุกคนทุกคนโอ้โอ้โอ้ไม่ทันเลยเหี้ยโอ้วันนี้นะครับไฟนี้ Funky Friday อัปเดตนะฮะอัปเดต AGOTI กลับมาอีกครั้งแล้วก็เวียด Lav คืออะไรวะ Lav มันก็คือแมว mod หนึ่งละมั้ง เดี๋ยวขอดูท่า Lav ก่อนนะฮะ600 point จัดมา emote ใหม่ยังไม่มาโอเค ไปเล่น Lav AGOTI กลับมาแล้ว มาเรียน Lav ลองเพลงนี้ดูดิ นะครับอัปเดตว่ะ เฮ้ย อัปเดตอย่างไม่น่าเชื่อนะครับดีๆมันก็อัปเดตเว้ย เหยียดใครท่าเชี่ยท่าลอย ท่า AGOTI นะครับ is back ทุกคน โอ้โห เพลงเร็วฮะเพลงเร็ว โอ้ เพลงเร็ว มี3เพลงนะฮะ เฮ้ยเป็นท่าคาเมเลียอัปเดตอะ อ๋อลืมกด โอ้โห อัปเดตกระทันหันนะครับดีๆมันกำลังเปลี่ยนปกกับท่านผู้ชม นะครับ เราก็ได้เห็นว่ามันอัปเดตแน่ๆนะครับก็เลยเข้ามา มันท่าคาเมเลียกำลังปรับปรุงใหม่นะครับ ดูแบบดูดิมันสวยขึ้นอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองเล่นของตัวเองก่อนนะครับ เพลงหน้านะ ดูดิท่าคาเมเลียไม่ใช่ท่าคาเมเลียค่ะเพลง AGOTI is back ครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันต้องซื้อท่า AGOTI ใหม่ไหมนะครับ ซื้อใหม่ก็สวยไปจบนะครับ ผมอุตส่าห์ตอนนั้นผมซื้อท่า AGOTI ไปด้วยนะ เพลงโคตรเร็วอะท่านผู้ชม แต่ท่าเท่ดีนะลอยแบบลอยได้ขอดูท่า AGOTI ก่อนนะครับ AGOTI ไอ้เหี้ยต้องซื้อใหม่ ชิบหายแล้วตอนนั้นอุตส่าห์แบบว่า นะ AGOTI นี่ไงกลับมาแล้วนะครับ Is am real ฉันตัวจริงกูเลยแหละตัวจริง โห AGOTI กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยว นะครับถ้าโอ้ เปลี่ยนเป็นหลายแบบเลยอ่ะอันนี้คืออะไรวินนี่คืออะไรขอลองใช้ดูแล้วกัน AGOTI นะครับ AGOTI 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 โอ้เซิร์ฟเวอร์กำลังปิดตัวลงอีกอัปเดตทีใหม่เอ้ยผมเล่นก่อนด้วยลองท่า AGOTI นะเพลง AGOTI ลูกศรแบบมีหลายแบบนะครับอันนี้แบบธรรมดาอันนี้แบบ วินไม่รู้คืออะไรนะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน เซิร์ฟกำลังปิดตัวลงเริ่มทีสำหรับอัปเดตใหม่นะครับซึ่งผมรู้ทันก่อนนะครับ ใช่ฮะเฮ้ยลูกศรคาเมเลียใหม่ครับผม เฮ้ย เป็นยังไงวะ ดูดิ AGOTI กลับมาแล้วครับ คิดถึงวะ เฮ้ยคิดถึงเว้ย นี่ไง AGOTI hard นะครับ คิดถึงท่ากับเพลงชิบหายเลย โดนลบออกไป นานอยู่นะ ลูกศรคาเมเลียแบบใหม่นะ เฮ้ยนี่ไงลูกศรแบบใหม่นะแม่เวลาขึ้น อันนี้เป็นคาเมเลียปกตินะอันนี้เป็นแบบ วายนะไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน นะครับ เฮ้ยอัปเดตนะครับมีอัปเดตอะไรครับเนี่ยเอานี่ไง Arrow Skin นะครับ แท็กเซลจบแล้วนะครับนี่ประมาณนี้อัปเดตสั้นๆนะครับ นะฮะมีเพลงใหม่บลาบลานะครับอัปเดตมีแค่นี้จริงๆนะเพิ่มโน้ตเพิ่มอัปเดตนี้มีแค่นี้นะครับก็ จบคลิปเรื่องนี้นะครับนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะตื่นเต้นนะฮะถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัยนะครับ จีดีมันอัปเดตสดๆร้อนๆนะครับก็ มานะก็ นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครตัวจริงครับคอมเมนต์ครับผม